เด็กๆในชุดญี่ปุ่นน่ารักกำลังร้องรำทำเพลงในงานเปิดตัวเทศกาลอาบน้ำแร่ไทเปนะครับ อากาศเริ่มเย็นลงเป็นลำดับ ชาวไต้หวันนั้นนิยมไปอาบน้ำแร่กันที่ญี่ปุ่น แต่ว่าปีนี้เจอโควิดทำพิษนะครับ ก็ทำให้ผู้ประกอบการบ่อน้ำแร่ในไทเป จับมือกันจัดเทศกาลอาบน้ำแร่ไทเปขึ้นที่เขตเป่ยโถว แหล่งน้ำแร่สำคัญในไทเป สร้างบรรยากาศเหมือนไปอาบน้ำแร่ที่ญี่ปุ่นทีเดียวครับ คุณโจซุยเหมยนายกสมาคมผู้ประกอบการบ่อน้ำแร่ไทเปก็บอกว่า ญี่ปุ่นนั้นมีแหล่งบ่อน้ำแร่สิบกว่าแห่ง ส่วนใหญ่ปิดกิจการไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องภูมิใจว่าเราอยู่ไต้หวันและอยู่ไทเป เทศกาลอาบน้ำแร่ไทเปชูคำขวัญอวยพร เที่ยวเล่นดื่มกินมีพร้อม โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ติดต่อกันเป็นเวลา ห้า วันนะครับ จัดโปรแกรมทัวร์อาบน้ำแร่ และยังมีเทศกาลร้องรำทำเพลงที่เรียกกันว่านาคาซิ ดึงดูดลูกค้าด้วยนอกจากนี้ยังมีคูปองลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ เข้าสู่ฤดูอาบน้ำแร่ไทเปหลายแห่ง เริ่มโปรโมชั่นสุดตัว อย่างคูปองอาบน้ำแร่ของโรงแรมเอเชียแปซิฟิก หก ใบราคาเพียง ห้าพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญไต้หวัน ลดลงถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และยังมีบางแห่งที่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย กฤษณัยสารพาดรายงาน